หลานเหยียนขอบคุณเหมยอี้ที่ช่วยยืนยันกับใต้เท้าซุนแต่ก็ยังไม่ไว้ใจน้องสาวต่างแม่อยู่ดีเหมยอี้แจ้งว่าท่านพ่อสิ้นแล้วนางเหลือเพียงหลานเหยียนเป็นญาติเพียงคนเดียวเท่านั้น เหมยอี้ขอโทษในทุกเรื่องที่เคยทำผิดต่อหลานเหยียนนางขอให้หลานเหยียนให้อภัยแต่หลานเหยียนนิ่งเฉย ไม่ให้อภัยแก่นาง เสี่ยวซ่งมาตามหลานเหยียนให้กลับบ้านสกุลเซียวด้วยกันทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้น ด้านซางเฉินกับไปอี้ยังหาข้อมูลเกี่ยวกับผีเสื้ออินหยางอยู่จนเจอข้อมูลว่าผีเสื้อชอบกินผลอ่อนของต้นพุทธ ซางเฉินจึงแนะให้ไปอี้ตามสืบจากพ่อค้าขายผลพุทธแล้วไปอี้ก็สืบจนเจอคนที่เลี้ยงผีเสื้ออินหยาง ไปอี้กับซางเฉินจึงพากันมาซุ่มดู คนผู้นั้นคือจีหยวน ไปอี้รีบกลับไปบอกเซียวซ่งให้ซางเฉินเฝ้าดูจีหยวนไว้ แต่ระหว่างรอไปอี้ซางเฉินได้ยินคนร้องเสียงดังมาจากในบ้านเขาตัดสินใจบุกเข้าไปดูในบ้านแต่กลับถูกขังไว้ในบ้านที่มีกลิ่นลู่เซียง ทำให้ผีเสื้อเข้าโจมตี ไปอี้พาเซียวซ่งกลับมาพยายามจะเข้าไปช่วยซางเฉิน จนตัวเองโดนพิษของผีเสื้อไปด้วย เสี่ยวซ่งพาไปอี้กับซางเฉินไปให้อาจารย์อู่ช่วยรักษาซางเฉินปลอดภัยแต่ไปอี้อาการหนักพิษเข้าสู่กระแสเลือด ต้องใช้เห็ดหลินจือสีแดงมาถอนพิษ เห็ดนี้หายากมากเสี่ยวซ่งแทบหมดหวัง แต่แล้วเหมยอี้ก็เข้ามาบอกว่าตนเองมีเห็ดหลินจือสีแดง ทำให้ไปอี้มียาแก้พิษ ระหว่างรักษาเหมยอี้คอยเป็นลูกมือช่วยอาจารย์อู่ฝังเข็มจนไปอี้พ้นขีดอันตราย หลันเหยียนหนีออกมานั่งข้างนอกเพราะหึงตอนที่เสี่ยวซ่งจูงมือเหมยอี้ไปเอาเห็ดหลินจือ อาจารย์ออกมาปลอบแต่หลานเหยียนก็ปากแข็งว่าไม่ได้หึงเถียงกับอาจารย์จนอาจารย์เองก็เริ่มโมโห
เจ้าเด็กบ้านี่อยากให้อาจารย์โมโหตายใช่ไหม
คงไม่ตายเพราะว่าข้าหรอก ท่านติดพนัน ผิดใจคนตั้งมากมาย คงตายเพราะผู้อื่นทำร้ายมากกว่า
เออ ต่อให้ตายเพราะผู้อื่นทำร้ายข้าก็จะเหลือเบาะแสไว้ให้เจ้า
อาจารย์ อย่าเที่ยวพูดเช่นนี้นะ ท่านต้องอยู่อีกเป็นร้อยปี ไม่เช่นนั้นข้าจะรังแกใครล่ะ
<laughs> แม่หนู อย่างไรคนเราก็ต้องตายถึงวันหนึ่งก็ต้องแยกจาก เกิดและตายเป็นเรื่องปกติของคนนะรู้ไหม อย่าได้เศร้าโศกอย่าได้เสียใจ ตลอดชีวิตของข้านะสิ่งที่ไม่อยากเห็นที่สุดก็คือน้ำตา
อาจารย์บอกให้หลันเหยียนปงว่าการตายเป็นเรื่องปกติ แต่หลันเหยียนก็ยังหยอกล้อว่าอาจารย์ต้องอายุยืนเป็นหมื่นปี ซูฝูมาหาหลักฐานที่ห้องของจีหยวน เขาพบของใช้สตรี แต่จู่ๆยาหุ่นเชิดก็ออกฤทธิ์ทำให้เขามีอาการหลอนฆ่าผู้ติดตามทุกคนตายจนหมด หลานเหยียนมาเห็นเหตุการณ์ แต่ตอนนั้นซูฝูคุมสติตัวเองไม่ได้แล้ว เกือบเผลอที่จะฆ่าหลานเหยียน หลานเหยียนพยายามเรียกสติซูฝูขึ้นมา จนซูฝูจำหลานเหยียนได้ ซูฝูกลัวว่าจิตสำนึกของตัวเองจะหายไปอีก จึงบอกให้หลานเหยียนรีบออกไปจากบริเวณนี้ ซูฝูรู้ตัวดีว่าอีกไม่นาน เขาจะต้องตกเป็นทาสหุ่นเชิดตลอดไป เหตุการณ์ถัดมา ใต้เท้าซุนเดินทางมาที่จวนสกุลหลาน เพราะมีคนแจ้งว่าที่นี่มีเหตุฆาตกรรม หวานลิ่วนึกเป็นห่วง รีบวิ่งไปหาหลานเหยียน ในห้องพบหลานเหยียนสลบอยู่ ข้างๆมีศพจีหยวนตายเพราะถูกฝังเข็มเข้าจุดสำคัญ ในตัวจีหยวนพบจดหมายที่องค์รัชทายาทติดต่อกับหลานเหยียนหลายฉบับ ทุกฉบับเกี่ยวข้องกับไข่มุกสุยโห หลานเหยียนถูกคุมตัว ส่วนองค์รัชทายาทถูกฮ่องเต้สอบสวน องค์รัชทายาทถูกคุมตัวกักบริเวณ เซียวซ่งกับซูฝูถูกกำชับไม่ให้ไปเยี่ยมหลานเหยียน เซียวซ่งมั่นใจว่าหลานเหยียนไม่ผิด คิดช่วยหาฆาตกรตัวจริง ซูฝูขอร่วมมือด้วย หวานลิ่วมาขอร้องฮูหยินตงหยางหรือป้าของเซียวซ่ง ฮูหยินติดสินบนเจ้าหน้าที่พาหวานลิ่วมาสลับตัวกับหลานเหยียน แต่หลานเหยียนไม่ยอม กลัวฮูหยินและครอบครัวจะมีโทษสถานหนัก ฮูหยินโน้มน้าวบอกว่าเต็มใจช่วย เพราะหลานเหยียนเป็นหญิงที่เซียวซ่งรัก หลานเหยียนอธิบาย
ข้ากับเซียวซ่งไม่เกี่ยวกันแล้ว ต่อให้เกี่ยวกัน ก็คงเป็นเพียงซื่อหลางกับอู่จั่วก็เท่านั้น
<laughs> เป็นเช่นนั้นจริงหรือ
หรือฮูหยินคิดว่าเราจะมีทางเป็นอื่นได้
ข้ารู้เพียงว่า วันนั้นที่เจ้ามาหาซ่งเอ๋อที่จวน แม้ว่าเขาจะแสดงท่าทีรังเกียจเจ้า แต่ความจริงเขารู้ว่าเจ้าตามหาพี่ชายอยู่ จึงจงใจหลอกเจ้ามา และใส่ยาลงในสุราของเจ้า เพื่อให้เจ้าได้พักผ่อน เขาเฝ้ารอจนเจ้าหลับจึงได้รีบเตรียมการ และออกไปตามหาพี่ชายเจ้า
ฮูหยินเล่าเรื่องทุกอย่างที่เสี่ยวซ่งแอบช่วยหลานเหยียนแต่ไม่แสดงตัวตน ตอนที่เสี่ยวซ่งโบยหลานเหยียน ก็เป็นเพราะใต้เท้าซุนยุให้ฮ่องเต้ออกคำสั่ง เสี่ยวซ่งเลยขัดไม่ได้ หลานเหยียนรู้แล้วว่าเสี่ยวซ่งทำทุกอย่างก็เพื่อตนเอง แต่ก็ยังยืนยันที่จะไม่สลับตัวกับหวานลิ่ว เสี่ยวซ่ง ซูฝู มาหาหลักฐานที่ห้องของหลานเหยียนในวันเกิดเหตุ นอกจากจีหยวนจะตายแล้ว อาจารย์อูก็หายตัวไปด้วยทั้งสองช่วยกันนำข้อมูลมาวิเคราะห์ และสงสัยเหมยอี้จะคิดคบกับจีหยวน พอซูฝูเจอหวีของสตรีในห้องของจีหยวน และจีหยวนตายเพราะถูกฝังเข็มเข้าจุดสำคัญ ในบ้านคนที่ฝังเข็มเป็น นอกจากอาจารย์อูกับหลานเหยียนก็ยังมีเหมยอี้ เหมยอี้เห็นทั้งสองมาหาหลักฐานอยู่นางก็เข้ามาทักจึงถูกถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนางกลับยอมรับแต่โดยดีแล้วใช้เหตุการณ์นี้บังคับให้เซียวซ่งแต่งงานกับตน ถ้าเซียวซ่งยอมตกลงนางจะปล่อยตัวอาจารย์อู่ แต่การแต่งงานต้องให้ฮ่องเต้ประทานสมรสให้เพื่อช่วยหลานเหยียนกับอาจารย์อู่เซียวซ่งยอมตกลง เซียวซ่งขอตัดความสัมพันธ์กับหลานเหยียนตามข้อต่อรองที่ตกลงกับเหมยอี้และวางแผนให้ซูฝูพาหลานเหยียนหนีตอนที่พิธีแต่งงานเริ่มขึ้นซูฝูไม่เข้าใจว่าทำไมเซียวซ่งเลือกให้เป็นตนที่ทำหน้าที่นี้ เซียวซ่งบอกว่านอกจากข้าก็มีแต่เจ้าที่จริงใจต่อนางทำให้ซูฝูรู้ว่าเซียวซ่งรักหลานเหยียนมากแค่ไหนและเขาก็สัญญาว่าจะปกป้องหลานเหยียนตลอดไป เซียวซ่งกลับมาที่จวนเขาหยิบเขี้ยวเสือที่เคยให้หลานเหยียนขึ้นมาดู และเพิ่งรู้ว่าในนั้นยังมีไข่มุกขุยโหอยู่ เลยรู้ว่าหลานเหยียนไม่เคยทรยศนำไข่มุกไปช่วยซูฝู เขาหาทางให้พิธีแต่งงานต้องยกเลิกโดยกำชับไปอี้ว่าต้องหาอาจารย์หูให้เจอก่อนเขาจะเข้าพิธีแต่งงาน ในวันแต่งงานซูฝูช่วยหลานเหยียนออกจากคุกตามแผนที่เซียวซ่งบอกให้นางรีบเดินทางออกจากฉางอันด้วยหนังสือผ่านด่านที่เขาปลอมมาให้ ส่วนไปอี้กับซางเฉินระดมคนช่วยตามหาอาจารย์อู่แต่ทั้งสองก็พบแต่เพียงร่างที่ไร้วิญญาณของอาจารย์อู่เท่านั้น หลานเหยียนเดินทางถึงประตูด่านได้ยินชาวบ้านคุยกันเรื่องฮ่องเต้พระราชทานสมรสให้เสี่ยวซ่งกับเหมยอี้ทำให้หลานเหยียนเปลี่ยนใจไม่หนีออกนอกเมืองแล้วเดินทางมาขัดขวางงานแต่ง นางนำร่างอาจารย์อู่เปิดเผยความผิดของเหมยอี้ขอผ่าศพนำหลักฐานออกมาจากท้องของอาจารย์อู่หลักฐานนั้นคือต่างหูหยกมีอักษรว่าเหมยอี้ เหมยอี้คุกเข่าต่อหน้าฮ่องเต้บอกว่าถูกจีหยวนบังคับแต่เสี่ยวซ่งทูลฮ่องเต้ว่าเหมยอี้เคยยอมรับต่อหน้าตนแล้วว่าเป็นคนหลอกใช้จีหยวน จีหยวนทำทุกอย่างเพราะหลงรักเหมยอี้รู้ว่าพระสนมใช้ขี้ผึ้งจากโรงหมอของหลานเหยียนเลยวางแผนฆ่าพระสนมเพื่อใส่ร้ายและคิดว่า ต้องมีคนอื่นในวังร่วมมือด้วยแต่เหมยอี้ไม่ซัดทอดบอกนางทำเพียงคนเดียวนางพรรณนาถึงชีวิตของตนเองที่ไม่เคยสมหวังพอพูดจบก็ฆ่าตัวตายหลังเหมยอี้ตายมีผีเสื้อหลายตัวบินเข้ามาพวกมันบินไปเกาะที่กลองแล้วอักษรคำว่าอาชวงก็ปรากฏขึ้นมาทำให้ทุกคนแตกตื่นเพราะคือชื่อรองของฮ่องเต้สุยหยางฮ่องเต้ในราชวงศ์สุย จากนั้นทหารองครักษ์ก็เหมือนถูกสะกดจิตต่างฆ่าตัวตายแต่ท้าวซุนรีบใส่ความว่าเสี่ยวซ่งใช้การแต่งงานรอบปลงพระชนฮ่องเต้แต่ท้าวหลูรีบทูลฮ่องเต้ว่าเสี่ยวซ่งจงรักภักดีไม่เคยคิดล้มล้างบัลลังก์ แต่ฮ่องเต้เลือกเชื่อใต้เท้าซุนสั่งให้คุมตัวเสี่ยวซ่งไว้ หลานเหยียนรีบมาบอกว่าอักษรเกิดขึ้นเพราะ
สิ่งที่ผีเสื้ออิงหยางชอบที่สุดคือผลพุทธมีผู้นำผลพุทธมาคั้นน้ำและผสมยาพิษเข้าไปจากนั้นใช้เลือดเขียนอักษรอาชวงทาไว้ที่หน้ากลองเพื่อที่จะดึงดูดผีเสื้ออิงหยาง เมื่อพวกมันดูดน้ำผสมพิษจนหมดจึงร่วงลงมาตายที่หน้ากลองก็จะปรากฏตัวอักษรอาชวงเหมือนกับที่ทุกคนเห็นเมื่อครู่นี้
นางขอฮ่องเต้ชันสูตรศพทั้งหมดฮ่องเต้เมตตาอนุญาตการชันสูตรเกิดขึ้นที่กรมอาญาขณะหลานเหยียนชันสูตรมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น ซากผีเสื้อที่ตายแล้วคืนชีพพอพวกมันบินไปโดนแสงก็เกิดลุกไหม้จนตกลงมา ทำให้ห้องชันสูตรศพเกิดเพลิงไหม้ หลานเหยียนติดอยู่ในห้องมีซูฝูช่วยออกมาได้ หลังเหตุการณ์เพลิงไหม้หลานเหยียนทำศพให้กับอาจารย์อู่นางไม่ร้องไห้แต่ก็เสียใจมากไปอี้รายงานเหตุการณ์ทุกอย่าง แก่เสี่ยวซ่งที่ถูกขังอยู่ในคุก เขาเชื่อว่ามีคนร่วมมือกับเหมยอี้สั่งให้ไปอี้ตามสืบเรื่องนี้ต่อแล้วเขาก็แอบหนีออกมาอยู่เป็นเพื่อนคอยปลอบใจหลานเหยียน
ข้ารู้ว่าเจ้าคิดถึงอาจารย์ อยากร้องไห้ก็ได้นะ มีดอกไม้ไฟ ไม่มีผู้ใดได้ยินหรอก
อาจารย์ตายไปแล้ว เขาทิ้งข้าแล้ว จากนี้ไปข้าจะรังแกใครกันเล่า อาจารย์ อาจารย์ ท่านอาจารย์
ไม่เป็นไร ข้ายังอยู่ จากนี้ไป ข้ายังไม่เจ้ารังแกข้า
ซูฝูแอบดูอยู่เห็นเข้าก็เสียใจมากจนมีอาการเจ็บที่หน้าอก